นี่นี่ตังนี่
เอาแล้วครับ การผจญภัย
เอาแล้วครับพี่น้องครับ
กระต่าย
เฮ้ยอย่าไปตีมันนะอย่าไปตีมันนะ
จับมันดิ
อย่าใช้อย่าใช้ไม้ตี
ไม่ใช่หนูทำแบบนี้หนูก็โยน
เดี๋ยวมันไล่ไล่เขาไหมไม่เอา
ทำแบบนี้ ก็โยนให้มันให้มันมาหยิบให้หนู
ให้มันฆ่าโบนั่นมันหมาแล้วกระต่ายทำไม่ได้
จับดิ จับเลย
ตัวเล็กๆก็น่ารักนะดูดิจับดิ
โอ้ยหนูจับไม่ได้มันจับไม่ทันอ่ะ
ข้าวไม่กินจับไม่ทัน
โอ้ยเย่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 
กระต่าย อ่ะ
อ้าวถือถ่ายรูป
โอ้ยไม่เอา
ถ่ายรูปกันถ่ายรูป
กลัวมัน
อ่ะอ่ะอ่ะจับหูจับหู
กระต่ายไหนกระต่ายอยู่ไหน
แน่นอนเนี่ย
<laughs> อ้าว โอเค เก่งมาก ปล่อยได้ ปล่อยได้ลูก ค่อยๆปล่อย เออ
เอาตัวบอลมาอยู่กับกระต่ายตัวจริงดีกว่าจะได้จับง่าย
อุ้ยกระต่ายวิ่งไปไหนแล้ว
ยี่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  กระโดดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
กระต่ายวิ่งไปไหนแล้ว
จุ๊บจุ๊บกระต่ายแล้ว
วิ่งไปไหนแล้ว
พี่กระต่ายตกตัวเดียวเลย
มาพักที่บ้านไร่ใจรักนะครับ สวนผึ้งราชบุรี
เดี๋ยวโหตก
วันนี้ก็วันที่ห้า
เหนื่อย
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ไหนนะ
วิวสวยนะครับ มาเที่ยวสวนผึ้งด้วยไปดูแกะด้วยนะครับ มีโอกาสแวะมาได้ ที่นี่บรรยากาศดี
ใส่หมวกเลยการ์ตูน
ฝนตกแล้วเนี่ย
ร้อน